สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน วันนี้นะคะ แอดเบญจานะคะ จะมานำเสนอนะคะ เหรียญที่มันมีตำหนินะคะ ของเหรียญ10 บาทนะคะ เราจะมาก่อนอื่นนะคะ เรามาดูก่อนนะคะ เหรียญ2เหรียญเนี้ยมันมีความแตกต่างกันนะคะ เหรียญแรกเพื่อนๆเห็นไหมคะ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ สระอูจะมีครบนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเขียนว่ารัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลังนะคะ ก็สัญลักษณ์นี่ก็จะครบหมดเลยนะคะ มีประเทศไทย มีเหรียญมูลค่า 10 บาทนะคะ อันนี้ก็จะมีระบุชัดเจนเลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูถึงข้อแตกต่างกันนะคะ ว่าเหรียญอีกเหรียญหนึ่งอ่ะ มันแตกต่างกับเหรียญแรกอ่ะอย่างไรนะคะ มันแตกต่างกับเหรียญแรกอย่างไร อันนี้เป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์นะคะ ก็คือว่าปั๊มนะคะ ปั๊มขึ้นรูปมาแล้วเนี่ย มีตัวหนังสือครบ ชัดเจน สะกดชัด สะกดครบเลยนะคะ มีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหรียญถัดไปนะคะ ที่แอดเบญจาจะนำเสนอนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญที่มันไม่สมบูรณ์นะคะ หรือเหรียญเสียนะคะ หรือว่าเหรียญที่มันปั๊มขึ้นรูปแล้วไม่ครบนะคะ ถ้าเรามองดูดีๆนะคะ อันนี้นะคะ จะเขียนว่าเห็นไหมคะ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ในรัชกาลที่ 9 นะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมคะเนี่ยว่าสระอูไม่มี สระอูไม่มีนะคะ ตรงนี้นะคะ สระอูมันหายไปนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเห็นนะคะ มีคำว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ ด้านนี้มีครบนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าความแตกต่างของเหรียญเนี่ยค่ะ ที่มันไม่ครบนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าในปีกทางด้านขวามือนะคะ เนื้อมันจะเยอะกว่า เนื้อมันจะเยอะกว่า เนื้อสีเงินเงินตรงนี้ค่ะ จะเยอะกว่า ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ คำว่าภูมิพลอดุลยเดชอะค่ะ มันหายไป มันถูกปั๊มกินเนื้อใช่ไหมคะ เนื้อด้านนี้มันจะเหลือน้อยกว่า พื้นที่มันจะไม่เท่ากันทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ตอนนี้เรามาดูปีนะคะ เหรียญเนี้ยน่าจะพบกันโดยทั่วไปนะคะ เพราะว่าเห็นมีเพื่อนๆบางท่านนะคะ หรือมีสมาชิกท่านอื่นนะคะ มีการมาโพสต์ไว้บ้างแล้วนะคะ ว่าเหรียญปีนี้เป็นของปีนะคะ 2549 เห็นไหมคะเพื่อนๆ ปีนี้น่าจะเป็นเหรียญที่มีตำหนิเยอะนะคะ แล้วก็ถูกพบเห็นอยู่หลายชิ้นนะคะ ซึ่งแอดเบญจาลองตรวจสอบดูนะคะ ก็ปรากฏว่าแอดเบญจาก็มีกับเขาเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้ที่พบคร่าวๆเนี่ยเพิ่งพบเหรียญเดียวนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้รื้อเหรียญดูเลยว่าจริงๆแล้วมันมีกี่เหรียญนะคะ แต่ตัวเนี้ยที่เห็นก็คือจะเป็นปี 2549 แล้วตัวหนังสือด้านในนะคะ เห็นคำว่ามูลค่า10บาทนะคะ จะมีทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆเห็นหรือยังคะว่าเหรียญที่มันมีตำหนิเนี่ยมันเป็นยังไง อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเหรียญมีตำหนินะคะ ก็คือปั๊มแล้วเนี่ยสระอูไม่ครบนะคะ หรือถ้าเกิดศัพท์ทางด้านคุณภาพนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่าปั๊มกินเนื้อนะคะ ปั๊มเข้าเนื้อนะคะ ก็เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านคุณภาพนะคะ ก็เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีความเสียหายต่อมูลค่าอะไรนะคะ เราก็เลยยังเห็นนะคะถูกเหรียญเนี่ยก็ยังมีการใช้หมุนเวียนอยู่ในท้องตลาดนะคะ วันนี้ก็แอดเบญจาก็อยากจะมานำเสนอเพียงแต่เท่านี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเหรียญน่ะที่มันสภาพสมบูรณ์ก็คือปั๊มครบนะคะ โลโก้ครบ พระบรมฉายาธิสลักษณ์ครบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนเหรียญที่มีตำหนิก็คือเหรียญที่สระอูมันขาดหายไป เกิดจากการปั๊มไม่ครบนะคะ ปั๊มเข้าเนื้อ ปั๊มกินเนื้อนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ก็แนะนำแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ